อ่ะพี่น้อง ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับเนาะ ก็มาพบกับนักกรทัพราชพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube นะพี่น้องนะ วันนี้จะพาพี่น้องมาดักหนูนะพี่น้อง กับเล็กนกรก็ สิบสี่ สิบห้าหลังนะพี่น้องไม่รู้ว่าจะดักเสร็จหรือเปล่า <laughs> ตะวันตกเอ่อรับขอบฟ้าไปแล้วพี่น้องนกรมาจากที่ทำงานเนาะก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะกว่าจะมาถึงบ้านก็ห้าโมงกว่า กว่าจะได้ออกมานี่ก็เกือบหกโมงแล้วพี่น้องนะตะวันก็จะรับขอบฟ้าแล้ว เหยื่อ นะ ในการดักหนูวันนี้ นกรจะขอใช้เป็นอ่าดาวนี่ผสมอ่าเนี่ย เป็นข้าวโพดนะพี่น้องนะเอาเอาฉีดใช้ข้าวโพดดูไม้ก็จะเป็นไม้ฝั่งห้วยพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะพี่น้องเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมืดก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม ไม่ได้เตรียมของเลย ไปดูร่องรอยกันพี่น้องว่าจะมี รอยเขี่ยรอยกินไหมพี่น้อง เพราะว่านี่เขามาตัดยูคานะพี่น้องนะ ตัดยูคาเพิ่งจะแล้วไปเขามากวน มีหนูแน่นอนนะพี่น้องเขาว่า มีตัวอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาได้ไป หมดหรือยังนะพี่น้องนะ โอ้ยลุกอยู่พี่น้อง ไม่รู้มีรอย ขี้เขี่ยกินหรือเปล่าพี่น้องโอ้นี่ รอยขดักอะไรไม่รู้พี่น้อง ลองรอยหนูวิ่งพี่น้อง ข้างบนพี่น้อง เมื่อก่อนจะดักหมด เสร็จหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก่อนขออนุญาตเดินดูก่อนพี่น้องเจอ เดี๋ยวค่อย มาดูตอนดักกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้อง เมื่อก่อนก็จะเจอร่องรอยนะ เนี่ย รอยเขี่ยดินลงมาแต่ไม่รู้จะมีตัวอยู่หรือเปล่า เมื่อก่อนจะดักเสียงๆไว้นะพี่น้องนะเผื่อหนูวิ่งนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปดักกันครับผม จักรอย ขนอนตรงนาพี่น้องนะ ขนอนนาไม่รู้เสียงเคาะอะไรปกแป๊กปกแป๊กอยู่ <laughs> เอาใส่กันเลยครับผม นี่ครับผม นี่ ฉีดด้วยดาวนี่พี่น้องวันนี้ เล่นมันไม่ทันพี่น้องนะ เอาฉีดดาวนี่พี่น้อง เป็น ข้าวโพดมดนะพี่น้องวันนี้ ดักข้าวโพดมดนะ เดี๋ยวต้องกดไปวางก่อนพี่น้อง ไปครับผม พี่น้อง ก่อนวางเป็นข้าวโพดนะพี่น้องนะ ฉีดด้วย ดาวนี่เอาเดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับผม อ่ะ รังต่อไปนะก่อนก็จะวางตรงนี้พี่น้อง มีรอยแหลกตุกตัวเลยพี่น้อง นะ แล้วก่อนก็จะวางแถวนี้แหละพี่น้องนะ เอาเดี๋ยวไปดูกันครับผม มันจะเสียบอยู่ไหมพี่น้อง เมื่อกี้ก็เสียบแบบรวมๆนะ นี่ครับผม เสียบไม่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นข้าวโพดอ่อนนะ ต้องเสียบวิธีนี้พี่น้อง แต่ต้องยกอันนี้ขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันจะ เวลามันกดลงมันจะได้ไม่ทะกันกับดินเนาะพี่น้องเนาะ ไปดักกันครับผม จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้องนะ พี่น้อง ก็วางเสร็จเรียบร้อยนะเอาเดี๋ยวไปดักหลังต่อไปพี่น้อง โอ้โหรอยคน เที่ยวเต็มเลยพี่น้องเอ้ย จะเข้าท่าไหมนี่ รอยคนเดินเต็มเลย รอยคนเดินเต็มเลยพี่น้อง เอา มีรอยเขียวรอยขิน จะโดนหนูท้องขาวหรือเปล่าพี่น้อง หาที่ดักยากอยู่นะ <coughs> ที่ดักก็ยากอยู่พี่น้อง ลอยลงมาตัดโอ้โห อุ้ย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  โอ้ โหลื่นพี่น้อง <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้ น้ำแห้งวังหมดแล้วพี่น้อง ว่าคนเดิน หนูจะมี ออกมาคุยพี่น้องเอ้ย มีรอยนะพี่น้องแต่รอยเก่าๆนะแล้วกองจะดัก เสียงไว้นะพี่น้อง ถ้าหมามาก็โดนเรียบร้อย เซ็ตหมาคือกันพี่น้องนี่นะ ดักเสียงอีกแล้วพี่น้อง เสียงหมาไม่ใช่หรอก ถ้าหนูติดกับดักหมากันเรียบร้อย ไปวางกันครับ โอ้ต่ำพี่น้อง ตรงนี้ตัวนี้สูงสูง นี่พี่น้อง เอาลูกคนขอหยัดขอตัว ไปดักหลังต่อไปครับผม พี่น้อง ตะวัน หลับลงหลังเขาลงขอบฟ้าพี่น้องนะนกรไปดักฝั่งนู้นพี่น้อง ตรงห้วย <laughs> มีคนนอนอยู่พี่น้องพวกตัดไม้แหละนะ ก็ตัดยังไม่เสร็จหรอมั้งหรือว่า คนนอนป่านอนดงนะพี่น้อง นกรก็จะดักนี่ ตามนี่ นะพี่น้อง ตามอย่าไอ้ลง ลงมันป่าลูกล่างเนาะป่ามันล่างนะสองฝั่งเอา จะมืดจะค่ำแล้วพี่น้องนกรขออนุญาตขอตัวนะไปดักให้เรียบร้อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะ แล้วตะกอนจะดักได้มากน้อยแค่ไหนนะพี่น้องนะเอาไปก่อนครับผมไป พี่น้อง <coughs> ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆพี่น้องนะ มาพบกับนครทัพราชเหมือนเดิมพี่น้องนะ หาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube พี่น้อง วันนี้ก็จะพามาเก็บกู้นะกับดัก ดักไว้ สิบกว่าหลังพี่น้อง นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ตีห้ากว่าเกือบหกโมงแล้วพี่น้อง นะ มาเก็บกู้กันทีเดียวเลยพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆพี่น้อง จะมีผลงานหรือเปล่านะ เอา ผ้าพาก็ไม่เอาเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวเก็บก่อนครับ อ่ะ ก็ดักผ้าพาไว้นะพี่น้องนะ ไม่เข้าเลยพี่น้อง ไม่เอาเลยครับไม่เดินเลยครับ มดนี่หนูพี่น้อง ไปดูกันต่อครับผม ตามกันต่อว่าจะเข้า ผลงานมีผลงานสักเต็มไหมพี่น้อง ผลงานตรงนี้ไม่เอาพี่น้องนะ ไม่เอาครับผม เอาไปดูกันต่อครับผม จะมีแต้มมีตัวไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ดูพี่น้อง หนูสิงพี่น้อง เอา ไปลุ้นกันต่อครับผมโอ้ จะมีผลงานหรือเปล่าพี่น้อง เดินมา ด้านหลังเหรอ นะ มีผลงานหรือเปล่า โอ้ยก็ไม่ลั่นเลยพี่น้องโอ้ หลักกับดักลงไปกินนะพี่น้อง อ่ะ ที่แรกเราก็ดักไปตรงนี้ อ่ะ เอา เก็บกันครับผม ไม่รัดเฉยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ นี่คือปั๊บปะผา มีนั่นอีกคือเก่าพี่น้อง มีตัวไม่หรอกพี่น้องเอ้ย เอา ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม พี่น้อง หลังนี้ก็ดีดเต็มไม่อยู่พี่น้อง นี่ อู้ หนูหน่อยอีกแล้วมั้งพี่น้อง นะ ไปลุ้นกันต่อครับผม อ่ะพี่น้อง สว่างแล้วครับผม นะ มองเห็นทางมองเห็น อะไรแล้วมองเห็นต้นไม้แล้วพี่น้อง นะ สว่างหมดแล้ว พี่น้อง กับดัก ฟ้าผ่าแล้วก็วงเดือน ไม่ทำผลงานเลยพี่น้องตรง ตรงหมายเนาะนี่ หมายป่ามันลุกล่างพี่น้องนี่ เหลือตรงนู้น ตรงบ่อน้ำ หลังนึงบ่อล่าง <laughs> บ่อน้ำบ่อล่างไม่มีน้ำพี่น้อง นะเหลือหลังนึง เนาะ แล้วก็ ฝั่งห้วยอีกสามหลังสี่หลัง เนาะก็ในฝั่ง ในห้วยอะที่ตะกอนดักไว้ชุดแรกอะ อ๋อเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องจะมีสักแต้มไหมวะนี่ครับผมไป อ่ะพี่น้องตะกอนดักไว้นู้นเนาะ ขอบสระ ขอบสระล่าง เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง จะมีแต้มไหม ฮะ ออกมากินไหม โอ้ไม่มาเลยพี่น้อง เหมือนเดิมครับผม อ่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยครับ ฝั่งห้วยนะ แล้วก็มาถึงแล้ว ไม่รู้ว่า จะมีผลงานกันหรือเปล่า แต่ก็ต้องมาดูมาเก็บนะพี่น้องนะ <coughs> วันดักไปนู่น หลังหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้สามหลังนะพี่น้อง ดักไปหมดประมาณห้าหลัง นะ มันไม่มีที่ดัก ไปดูหลัง หลังแรกที่นครดักก่อนพี่น้อง นครดักหลังแรกนะ โอ้ไม่มีตัวเลยพี่น้อง อยู่เหมือนเดิม เอา ดูหลังต่อไปกันครับผม ตามกันต่อครับ โอ้โหไม่เอาพี่น้อง ไม่มีตัวเลยไม่มีออกมาเอาเลยพี่น้อง รอยเขี่ยรอยกินก็มีอยู่นะ มันมืดนี้ เอาลุ้นกันต่อครับ พี่น้อง <coughs> หมดเรียบร้อย ดักวันนี้ ไม่มีผลงานไม่มีแต้มเลยพี่น้อง นะ อ่า สรุปผลงานก็คือ การใช้เหยื่อข้าวโพดนะ กับน้ำยาปลาพนุ่มนะ ไม่เข้าสักหลังสักตัวพี่น้อง หนูมันมุดหรือว่ามันไม่เข้าพี่น้อง ดูลูกน้อง ไอเสือ ไอ <laughs> เสือ ตัวหนึ่งนู้นไอเสือไอเสือของตูนะนี่ตัวหนึ่ง เป็นหมาที่อยู่กับทอมนานี่พี่น้อง นะ สองตัว <laughs> เนาะ ก็ ไม่ได้ไม่มีแต้มไม่มีผลงานนะพี่น้องนะ แต่ก่อนก็ขอลำลาพาจากพี่น้องนะแต่เพียงเท่านี้นะ พี่น้อง โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ สำหรับวันนี้นะก่อนก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม